อย่างจิ้งจกนี่เขาเรียกอะไร
ขี้เกียม
ทำไมต้องมีขี่ด้วย
สัตว์อีสานทุกตัวต้องมีสัตว์นำหน้าเป็นมีขี้นำหน้าครับ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่มีขี้เนี่ยมันมันจะไม่ใช่สัตว์อีสานเพราะขี้มันเป็น
โอ้
verb to be ครับเป็น past tense
โอ
เขาเรียกกริยาช่องสามของภาษาอีสานเขา
้ นะฮะศึกษาไว้นะมี past tense จิ้งจกนี่เขาเรียกอะไรนะ
ขี้เกียม
อ๋อจิ้งเหลน
ขี้โก
กิ้งก่า
ขี้กระปอม
คางคก
ขี้ขันคาก
ลูกน้ำ
อำแมงงองแงง
โอ้
หรือราชาศัพท์เขาเรียกโอรสยุง
ว้าย
โอ้ย
มีโอรสอยู่อยู่วังไหนเนี่ย
วังบูพา
จิ้งจก
ขี้เกียม
จิ้งเหลน
ขี้โก
ลูกน้ำ
แมงงองแงง
น้ำคำ
ขี้สีก
ลูกน้ำอยู่ในน้ำคำ
แมงงองแงงอยู่ในขี้สีก
โอ้
โอ้ย
อย่างจิ้งจกเนี่ย
ขี้เกียม
จิ้งจกเดิน
ขี้เกียมยาง
กิ้งก่า
ขี้กระปอม
กิ้งก่าวิ่ง
ขี้กระปอมแลน
เออจิ้งจกเดินเดินเดินกิ้งก่าวิ่งวิ่งวิ่ง
อ่ะขี้เกียมยางยางยางขี้กระปอมแลนแลนแลน
เออ ว้ายสนุกสนานเว้ย
เออชอบชอบ
จิ้งจกเดินเดินเดินกิ้งก่าวิ่งวิ่งวิ่ง
อ่ะขี้เกียมยางยางยางขี้กระปอมแลนแลนแลน
เออ เออจิ้งจกเดินกิ้งก่าวิ่งกิ้งก่าวิ่งจิ้งจกเดินจิ้งจกเดินกิ้งก่าวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาให้แน่นอนดิตัวไหนวิ่งตัวไหนเดิน กูนี่วินหมดแล้วเนี่ย
แล้วกูก็ตึบอยู่เนี่ย
จับไม่ถูก
ไหนพูดคำนี้ได้ง่ายๆ
คำไหน
จิ้งจกเกาะขอบหน้าต่างกระโดดลงไปในน้ำคำกระจายเออพูดได้
ขออีกเที่ยว
จิ้งจกเกาะขอบหน้าต่างกระโดดลงไปในน้ำคำกระจาย
ขี้เกียมจับป้องเอี่ยมตนลงไปในน้ำขี้สีฟงดงว้ายฟงดง
ง่า ย ฟงดองนี่อะไร
ฟงดงนี่เป็นการอปฏิกิริยาเป็น pronoun หรือ professional
โอ้โหโปรนาวโปรแม่ภาษาอังกฤษเก่งจริงๆนี่ลูกกะลีเนี่ย
ต้อง
เออพูดคำนี้คำจิ้งจกเกาะขอบหน้าต่างกระโดดลงไปในโอ่งขึ้นมาจากขอบโอ่งเตะก้านคอกิ้งก่ากิ้งก่าวิ่งไปแจ้งตำรวจกระโดดลงไปในน้ำคำกระจาย
ทำไม พ่อของตาย
อ้าว